ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีการใช้เวลา วันนี้เราจะหยิบยกเรื่องราวการบริหารเวลาที่รู้ใจสมอง ซึ่งแนะนำโดยจิตแพทย์ชาวญี่ปุ่น และต้องขอบอกว่าโค้ชจากฟากตะวันตกก็แนะนำเช่นเดียวกัน เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามกันนะคะ เราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่เราได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากัน เราใช้เวลาไม่เหมือนกัน เวลากับเงินตราแตกต่างกันตรงที่เวลาผ่านแล้วผ่านไป ใช้แล้วหมดไปไม่สามารถหาใหม่กลับมาได้ แต่น่าเสียดายนะคะ ที่คนส่วนใหญ่มักให้ความสำคัญกับเงินมากกว่าเวลา วันนี้เราจะหยิบยกเรื่องราว การใช้เวลาจากหนังสือเรื่องสกิลขั้นเทพของนักบริหารเวลาที่รู้ใจสมอง ซึ่งเขียนโดยคุณหมอชิอนคาบาสวะ จิตแพทย์ชาวญี่ปุ่น จะหยิบยกมาคุยหลักๆกัน 3 ประเด็นค่ะ คุณหมอนะคะบอกว่าที่เรายุ่งกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราบริหารเวลาผิดวิธีค่ะ ถ้าเราจะบริหารเวลาให้ดี เราต้องรู้ก่อนว่าสมองของเรานั้นชอบแบบไหน แล้วบริหารเวลาตามสมองค่ะ การบริหารเวลาตามสมองคืออย่างไร อันดับแรกเราต้องมารู้จักความจริงของสมองก่อนนะคะ ความจริงของสมองที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเวลา เราขอหยิบยกมา 3 ข้อค่ะ 1 คือว่าสมองของเราเนี่ยจะมีทั้งช่วงที่ตื่นตัว มีสมาธิกระปี้กระเป๋า แล้วก็มีช่วงที่อ่อนล้า หมดแรง ตื้อตันเป็นต้น ข้อ 2 คือว่าสมองที่มีสมาธิเมื่อเราใช้สมองไปแล้วนะคะ สมองก็จะล้าเป็นเรื่องปกตินะมันเลยตามมาด้วยข้อ 3 ค่ะว่าเวลาเราจะใช้งานสมองต้องใช้อย่างเต็มที่แล้วก็ต้องให้หยุดพัก เพื่อที่จะเกิดการรีเซ็ตสมาธินั่นเอง คราวนี้เราจะแบ่งงานแบ่งเวลาอย่างไร แบ่งงานออกมาเป็น 2 ประเภท คืองานที่ต้องใช้สมาธิเยอะ และงานที่ไม่ค่อยใช้สมาธิ หากเราแบ่งงานแบบนี้นะคะ แล้วเอางานที่ใช้สมาธิเนี่ยไปทำในช่วงที่สมองกำลังปลอดโปร่ง สมองกำลังมีสมาธิย่อมได้ผล ขณะเดียวกันงานที่ไม่ต้องใช้สมาธิมาก ก็เอาไปใช้ในช่วงที่สมองอาจจะมีสมาธิน้อยลง ฉะนั้นการบริหารเวลาตามสมาธิก็คือการบริหารเวลาตามสมองของเรานั่นเองค่ะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าคนเราส่วนใหญ่มักจะใช้เวลาช่วงที่มีสมาธิดีไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น เช่นอะไรคะ เช่นตื่นมาใช่ไหมเช็คมือถืออ่านข้อความหรือว่าเสพข่าวต่างๆ ตั้งแต่ช่วงตื่นเลย ซึ่งจริงๆแล้วช่วงหลังตื่นนอนนะคะ เป็นช่วงเวลาทองของสมองค่ะ คำว่าเวลาทองของสมองหมายความว่าเป็นช่วงที่สมองนั้นจัดระบบระเบียบต่างๆแล้วพร้อมที่จะเปิดรับการทำงาน เป็นช่วงเวลาทองที่ถ้าเราเอาเวลาช่วงนี้ มาทำงานที่ใช้สมาธิสูงก็จะได้ผลดีมาก งานที่ใช้สมาธิสูงเช่นอะไร เช่นงานวางแผน งานที่ต้องใช้ความคิด งานที่ต้องจดจ่อ หรืองานที่ผิดพลาดไม่ได้ งานเหล่านี้ค่ะ ควรถูกมาวางไว้ตอนที่สมองกำลังสดชื่นและมีสมาธิดี หลายคนบอกว่าโอ้ตอนเช้าเนี่ยตื่นมานะ สมองมักจะไม่ค่อยสดชื่นเลย ต้องกลับไปถามตัวเองค่ะว่า แล้วตอนนอนเรานอนอย่างมีคุณภาพหรือเปล่า เรานอนเต็มอิ่มหรือเปล่า เรานอนดึกเกินไปหรือเปล่า ถ้าเรานอนได้คุณภาพ ตอนเช้าตื่นมาจะเป็นช่วงที่สมองเป็นเวลาทอง แต่ว่าถ้าบอกว่านอนดีแล้วนะคะ ก็ยังไม่สดชื่น นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าเราอาจจะมีปัญหาสุขภาพบางอย่าง ก็ต้องรีบไปตรวจเช็คดูนะคะ สิ่งที่เราต้องสังเกตต่อมานะคะ ก็คือว่าพอเราใช้สมาธิ ไปสักพักหนึ่ง สมาธิจะค่อยๆ drop ลง สมองของเราเมื่อทำงานเต็มที่นะคะ เขาก็จะค่อยๆ drop ลงเพื่อที่ต้องการจะบอกว่าต้องการพัก แล้วไอ้ช่วงเวลาตรงนี้ค่ะ มันยาวนานเท่าไหร่ ก็ต้องบอกว่าเราต้องสังเกตตัวเองค่ะ ในหนังสือเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่ามีตั้งแต่ 15 นาทีก็มีนะคะ บางคนบางงาน 15 นาทีเนี่ยจดจ่อสูงสุด หรือ 45 นาที หรือว่าบางคนอาจจะบอกสูตร 25 นาทีก็ได้ เอาเป็นว่าเราจะจดจ่อได้นานแค่ไหน ก็ให้สังเกตว่าเรายังมีสมาธิอยู่ไหม ซึ่งทั้งหมดนี้แตกต่างกันทั้งแต่ละบุคคล แล้วก็แตกต่างกันทั้งประเภทของงานด้วยค่ะ ฉะนั้นนะคะ จดจ่อให้เต็มที่ในช่วงเวลานั้น แล้วก็พัก แล้วก็เริ่มใหม่ นี่ก็คือการบริหารเวลาที่รู้ใจสมองนะคะ เรื่องที่2นะคะที่เราต้องคุยกันก็คือว่า ณเวลาที่เรากำลังมีสมาธิเต็มที่ค่ะ ยังไม่ถึงช่วงหยุดพัก แล้วทำไมเราถึงมักจะพักไปซะก่อน นั่นก็เป็นเพราะว่าเราเจอความฟุ้งซ่านนั่นเองค่ะ ในหนังสือนะคะ คุณหมอบอกว่าความฟุ้งซ่านที่รบกวนสมาธิเนี่ยมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันค่ะ 1 ก็คือความฟุ้งซ่านจากสิ่งของค่ะ สิ่งของที่ไม่เป็นระเบียบบนโต๊ะทำงานที่รกรุงรังเนี่ยจะทำให้เราเสียสมาธิ หาของไม่เจอ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยใช้เวลาในการหาของนะคะ ที่หาไม่เจอเนี่ยนะ 1 ปีใช้เวลารวมกันทั้งหมดเนี่ย150 ชั่วโมงเลยในการหาของนะคะ ฉะนั้น ถ้าเราจัดของเป็นระเบียบเนี่ยเราจะไม่เสียเวลาหาของ แต่ที่มันร้ายกว่าการที่เราเสียเวลาตรงนี้ค่ะ คือการเสียสมาธิ ทุกครั้งที่เราวอกแวกนะคะ สมาธิของเราจากเต็มที่เนี่ยจะค่อยๆลดลงมาจนเป็นศูนย์ บางทีก็ลดทันทีเลยนะ แต่กว่าที่เขาจะฟื้นตัวขึ้นมาค่ะ ให้มีสมาธิมากเท่ากับตอนเดิม ต้องใช้เวลาเฉลี่ยถึง 15 นาที ฉะนั้นทุกครั้งที่มีสิ่งรบกวน เราเสียเวลาอย่างน้อย 15 นาทีในการรีเซ็ตสมาธิทันทีเลย แล้วก็มีงานวิจัยที่ชี้นะคะว่าคนที่ทำงานในห้องที่สะอาดเป็นระเบียบมักจะมีสมาธิมากกว่า นอกจากที่ทำงานแล้วนะคะ ยังมีในคอมพิวเตอร์ของเราด้วยในโน้ตบุ๊กเนาะหรือในมือถือที่เราใช้ทำงานเนี่ยหลายๆครั้งนะคะ เวลาเราเซฟไฟล์ต่างๆใช่ไหมเราก็อาจจะเอาเร็วเข้าว่านะไปเซฟที่หน้าจอไอ้ตอนเซฟหน้าจอเนี่ยนะคะ ใช้เวลา 3 วินาทีแป๊บเดียวเซฟเลย แต่ตอนจะค้นหาใช้เวลาอาจจะหลายนาทีเป็น 10 นาทีก็ได้ เขาจึงบอกว่าถ้าเราทำงานที่ใช้คอมพิวเตอร์ ต้องจัดระเบียบข้อมูลในคอมพิวเตอร์ให้หาง่าย ดีที่สุดก็คือว่าอยากได้ไฟล์ไหนให้หาไม่เกิน 10 วินาที ถ้าเกิน 10 วินาทีแปลว่านานเกินไป และจะทำให้สมาธิลดลงโดยใช่เหตุนะคะ นี่ก็เป็นประการแรกนะ ความฟุ้งซ่านจากสิ่งของค่ะ ประการที่2ค่ะ ความฟุ้งซ่านจากความคิดค่ะ สิ่งที่เขาแนะนำก็คือว่าเมื่อไรก็ตามที่เรามีความฟุ้งซ่าน โดยเฉพาะถ้าความฟุ้งซ่านนั้นเป็นความวิตกกังวล ให้เขียนออกมาค่ะ สมองเนี่ยจะจำเรื่องที่ยังไม่เสร็จได้ดีกว่าเรื่องที่เสร็จ ฉะนั้นถ้าความคิดยังอยู่ในหัว สมองก็จะจำว่ามันยังไม่เสร็จนะ แต่ถ้าเราเขียนออกมานะคะ สมองจะจำว่าอ้อมันเสร็จแล้ว คือมันออกจากสมองไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราไม่คิดวน ซึ่งต้องบอกว่าการคิดวน การคิดฟุ้งซ่านแบบควบคุมไม่ได้เนี่ย มันเป็นผลมาจากสมองส่วนหน้าค่ะ คนที่เคยได้รับบาดเจ็บที่สมองส่วนหน้านะคะ เป็นอุบัติเหตุร้ายแรง จนสมองส่วนหน้าเนี่ยเสียหาย พบว่าจะพูดคำซ้ำๆ จะเขียนคำเดิมๆ สมองส่วนหน้าเนี่ยจึงเป็นส่วนสำคัญค่ะ ในการควบคุมความฟุ้งซ่าน และสมองส่วนหน้าตรงนี้นะคะ ก็ทำงานสัมพันธ์กับสารสื่อประสาทตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเซโรโทนิน ในบุคคลที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ ก็จะมีภาวะที่สมองส่วนหน้าเนี่ยทำงานได้น้อยลง แล้วก็สารสื่อประสาทเซโรโทนินเนี่ยทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ทำให้เกิดความคิดวนไปวนมาในเรื่องเดิมๆ แล้วก็นำมาซึ่งความเศร้าใจนะคะ พวกเราเหมือนกันถ้าแม้ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้า แต่มีภาวะที่ควบคุมความคิดฟุ้งซ่านไม่ค่อยได้นะคะ ให้รู้ว่านี่คือสัญญาณของการที่สมองส่วนหน้าทำงานได้น้อยลง เซโรโทนินทำงานน้อยลง นั่นแปลว่าเราอาจจะเหนื่อยล้าหรือว่าเครียดสะสม จุดนี้ต้องระวังนะคะ ต้องรีบแก้ปัญหาตรงนี้ ซึ่งคุณหมอก็แนะนำไว้ 3 วิธีค่ะ ในการช่วยเพิ่มสารเซโรโทนิน 1 คือการสัมผัสแสงแดดค่ะ เช่นการออกไปเดินตอนเช้า 2 ก็คือการออกกำลังกายค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆ การออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มเซโรโทนิน ก็คือการออกกำลังกายแบบเข้าจังหวะ แล้วก็ 3 นะคะ คือการเคี้ยวข้าวให้ละเอียดค่ะ ฉะนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาความคิดฟุ้งซ่านควบคุมไม่ได้ อย่างน้อยนะคะ ก็ให้ลองทำ3อย่างนี้ดู มาถึงข้อที่ 3 ค่ะ ความฟุ้งซ่านจากบุคคล เป็นไหมคะ เรานั่งทำงานอยู่เนาะ แล้วก็มีคนเข้ามาคุยตลอดเลยนะ ถ้าเราจำเป็นต้องทำงานที่ ต้องใช้สมาธิสูง อาจจะต้องหาที่ที่เป็นมุมสงบของเราค่ะ ที่คนอื่นไม่รบกวนนะบางคนอาจจะไปคาเฟ่หรือว่าไปหาห้องประชุมในที่ทำงานนี่แหละ ที่ไม่ได้มีคนนะไปทำงานช่วงนั้น แต่ว่าถ้าไม่ได้นะคะ ก็ลองดูนะว่าเราจะสื่อสารกับบุคคลอื่นๆอย่างไรว่าอย่าเพิ่งเข้ามารบกวนตอนนี้นะคะกำลังใช้เวลาทำงานที่มีสมาธิ ตรงนี้สำคัญนะคะ และข้อที่ 4 ค่ะ ความฟุ้งซ่านจากเครื่องมือสื่อสาร เครื่องมือสื่อสารที่ว่าก็คือโทรศัพท์แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าทุกครั้งที่เสียสมาธิเราต้องใช้เวลาประมาณ 15 นาทีในการฟื้นสมาธิจากศูนย์ขึ้นมาเป็นเท่าเดิม ฉะนั้นค่ะ ยิ่งมีการแจ้งเตือนบ่อยเท่าไหร่ ยิ่งเราดูมือถือถี่เท่าไหร่ นั่นแปลว่าเรากำลังลดสมาธิตัวเองให้เหลือศูนย์ ฉะนั้นค่ะ ถ้าทำงานที่ต้องใช้สมาธิ ปิดมือถือ ปิดการแจ้งเตือน หรือเอามือถือไว้ไกลๆมือ เพราะถ้าอยู่ใกล้มือจะหยิบบ่อย นี่เป็นตัวสำคัญในการทำลายสมาธิคนในยุคปัจจุบัน มาถึงช่วงที่ 3 ค่ะ ก็คือการรีเซ็ตสมาธิ การรีเซ็ตสมาธิสำคัญยังไง อย่างที่เราบอกตอนแรกนะคะว่าสมองของเราทำงานเป็นจังหวะใช่ไหมคือจังหวะที่มีสมาธิจดจ่อนะคะ แล้วก็จังหวะที่เริ่มเหนื่อยล้า พอตอนเหนื่อยล้าเนี่ยมันต้องพัก แต่เทคนิคที่ดีค่ะ เขาให้รีเซ็ตสมาธิก่อนที่เราจะเหนื่อยล้า ให้หยุดพักก่อนที่จะเหนื่อยล้า พอสมาธิเริ่มตกค่ะ เราก็จะเริ่มอยากหยิบมือถือ เริ่มอยากทำนั่นทำนี่ ช่วงนี้แหละค่ะ เป็นสัญญาณที่บอกว่าเราต้องเริ่มที่จะรีเซ็ตสมาธิ หลายๆ คนเข้าใจผิดนะคะว่าตอนสมาธิตกแล้วเนี่ยนะ ไม่ค่อยมีอารมณ์จะทำงานแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีการจดจ่อแล้วเนี่ย จะต้องเพิ่มพลังของสมาธิ เพิ่มยังไงคะ หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องทำต่อไป มันคิดไม่ออกก็ต้องนั่งคิดต่อไป มันเริ่มวอกแวกแล้วก็ทำต่อไป หรือหลายคนคิดว่าพักแป๊บหนึ่งด้วยการหยิบมือถือมาดู จะรีเซ็ตสมาธิพอหยิบมือถือมาดูเท่านั้นค่ะ กลายเป็นการทำลายสมาธิของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นนะคะ วิธีการรีเซ็ตสมาธิที่เขาแนะนำค่ะ ก็มีหลายวิธีนะคะ ขอหยิบเรื่องสำคัญสำคัญออกมาที่สามารถทำได้ในออฟฟิศของทุกท่านค่ะ หนึ่งก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ เวลาที่เรานั่งทำงานนานๆ หรือว่า เราเริ่มเหนื่อยล้านะคะ ออกไปเคลื่อนไหวร่างกาย เช่นการเดินค่ะ เดินไปเดินมา หรือว่าใช้การเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ อันที่2ค่ะ เขาบอกว่าให้หลับตาค่ะ ทำไมการหลับตาถึงช่วยรีเซ็ตสมาธิได้ เพราะว่าการลืมตาเนี่ยทำให้สมองส่วนการมองเห็นค่ะ ใช้การประมวลผลใช้พื้นที่ถึง 90% ฉะนั้นเวลาเราลืมตาแล้วเราทำงานนะคะ ตาก็ล้า สมองก็ล้า ฉะนั้นนะคะ ถ้าหาเวลาสั้นๆ หลับตาลงเบาๆ เพียงเท่านี้ค่ะ การรีเซ็ตสมาธิก็เกิดขึ้น แล้วสิ่งนี้ทำได้ง่ายมาก แต่ที่ง่ายกว่านั้นนะคะ สิ่งที่เขาแนะนำเลยข้อต่อไปก็คือการนั่งสมาธิค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้นั่งสมาธิ นั่นแปลว่าตาของเราค่อยๆปิดลงอยู่แล้วใช่ไหมคะ และเราก็ปรับการหายใจค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ จะเป็นการปรับคลื่นสมอง จากคลื่นความถี่เยอะๆเยอะๆ เวลาเราทำงานนะคะ คลื่นสมองก็จะค่อยๆช้าลงช้าลง ระบบประสาทอัตโนมัติก็จะทำงานในส่วนของการผ่อนคลายได้มากขึ้น ฉะนั้นพอหลับตาทำสมาธิค่ะ ก็เท่ากับเป็นการพักผ่อน นะ เป็นการพักผ่อน ซึ่งคุณหมอแนะนำว่าวิธีนี้ดีที่สุดง่ายที่สุดนะคะ ถ้าเริ่มรู้สึกว่าสมาธิน้อยลง กำลังเหนื่อยล้า ทำงานแล้วต้องการพัก อย่าลืมคิดถึงการนั่งสมาธิแล้วก็ทำง่ายๆนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการบริหารเวลาที่รู้ใจสมอง ก็คือการบริหารเวลาตามสมาธิค่ะ แยกเป็นงานที่ต้องใช้สมาธิกับงานที่ไม่ต้องใช้สมาธิ เอางานที่ต้องใช้สมาธิไปทำช่วงที่สมองกำลังสดชื่นแจ่มใสมีพลัง และงานที่ไม่ได้ใช้สมาธิมากนะคะ ก็เอาไปทำในช่วงที่สมองอาจจะไม่ได้ตื่นตัวมาก แล้วให้รู้จักการหยุดพักค่ะ พักก่อนที่สมองจะล้า พักก่อนที่รู้สึกว่าสมาธิจะหายไป เมื่อทำแบบนี้เป็นประจำนะคะ เราจะค่อยๆพัฒนาการใช้เวลาของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ